ค่ะลำดับต่อไปเชิญพี่หมูค่ะ พี่หมูยโสธรค่ะ
ขอกราบคารวะอาจารย์ หมอเขียวที่เคารพยิ่งและก็กราบคุรุทุกท่านนะคะและก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีกับพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ชื่อพิมพ์พศินาสิทธิประเสริฐชื่อทางธรรมเพียรเย็นทิพย์นะคะอายุหกสิบสองปี กำลังศึกษาอริยปัญญาตรี หลักสูตรเจ็ดปีจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสาขาแพทย์วิถีธรรมปีที่หกค่ะสถาบันวิชชารามค่ะ แม่หมูจะขอโอกาสส่งการบ้านเรื่องการแบ่งปันนะคะเรื่องการแบ่งปันนี้ เอ่อ เอ่อเป็นเอาเอาพูดเป็นว่าการแบ่งปันคือตอนตอนน้าหมูจะเดินทางไปต่างจังหวัดคือเดินทางเข้ากรุงเทพ เอ่อคุณแม่ เพราะคุณแม่คุณแม่น้าหมูมีคุณแม่ทางธรรมท่านหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดยโสธรนั่นแหละค่ะคือคุณแม่อาลีน้าหมูจะมีไม้ผล ไม้ผลแล้วก็ผักแล้วก็อาหารจะไปแบ่งปันท่านอยู่ตลอด น้าหมู ช่วงน้าหมูก่อนน้าหมูได้เดินทางน้าหมูก็ได้ไปหาท่านคือวันที่ยี่สิบก่อนน้าหมูเดินทางน้าหมูเดินทางวันที่ยี่สิบสอง น้าหมูก็แบ่งปันให้ท่านตลอดเพราะคิดถึงท่านไม่รู้เพราะอะไรจิตระลึกถึงท่านอยู่ตลอด มันเป็นมันเป็น ความสัมพันธ์เป็นบุญสัมพันธ์กันอะไรก็ไม่ทราบ แต่คิดถึงท่านตลอดเอ่อก่อนน้าหมูเดินทางน้าหมูก็ได้ไปหาท่านคือวันที่ยี่สิบน้าหมูเอ่อได้ให้น้องเขาอาหารไปส่งคืออาหารของคุณแม่กับของหนูก็ทานเหมือนกัน แล้ววันหนึ่งวันที่ยี่สิบน้าหมูเอาถั่วลิสงอ่ะถั่วลิสงให้คุณแม่ไปให้ให้คุณแม่ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งนี่ก็เยอะพอสมควร คุณแม่ทานอาหารแล้วก็ท่านก็ ก็ไปบอกคุณแม่ว่า ถั่วเนี่ยอาหารวันนี้เป็นอาหารปรับสมดุลคุณแม่ทานและถั่วคุณแม่อย่าทานมาก คุณแม่ทานแค่ช้อนหนึ่งก็พอหรือสองช้อนแต่วันนั้นคุณแม่ เอาถั่วลิสงทานหมดถุงเลยในวันนั้น ทานหมดถุง แล้วก็ ที่น้าหมูทราบนี่คือน้าหมู ก็เอาอาหารไปให้ตอนตอนประมาณสิบสิบเอ่อสิบเอ็ดโมงหรือบ่ายโมงนี่แหละประมาณนี้ไปให้ท่าน ท่านน้าหมูไปเอ่อ ว่าท่านท่านทานถั่วลิสง ท่านเล่าอาการให้ฟังนะท่านทานถั่วลิสงหมดเลยนั่งทานนั่งฟังฟังธรรมแล้วท่านก็ทานถั่วลิสงหมดถุงท่านมีอาการปวด เอ่อปวดมวนท้องแล้วก็ออกร้อนตัวแล้วท่านไปอาบน้ำก็ไม่หาย แล้วท่านก็เก่งนะท่านมีสมุนไพรที่น้าหมูอ่าคุณรู้นิดหน่อยค่ะน้าหมูขอรบกวนเนี่ยถ่ายภาพเอ่อสมุนไพรที่น้าหมูได้ไปแบ่งปันให้กับท่านหน่อยค่ะ
ได้ได้ค่ะ
ค่ะมีกระถางที่น้าหมูได้ไปแบ่งปันให้ท่านนะคะที่มาของย่านาง <laughs> เอาที่มาของย่านาง คือท่านเก่งท่านเดินออกไปท่านคือ เอ่อภาษาภาษาไทย ภาษาไทยเขาบอกว่ามวนท้องปวดมวนท้องมันอึดอัดนะคะแต่ภาษาอีสานจะบอกว่ามันเยืองท้องนะคะ ท่านก็ อาบน้ำก็ไม่หายท่านก็เลยเดินไปข้างหน้า สวนสมุนไพรเล็กๆของท่านน่ะน่ารักมากท่านดูแลท่านก็ออกไปทานไปหยิบโสมไทยมา โสมไทยท่าน โสมไทยก็ไม่ดีขึ้น พอดี เป็นวันนั้นน้าหมู ปั่นจักรยานปกติน้าหมูไม่ปั่นจักรยานไปหาท่านนะน้าหมูคิดถึงพอดีน้าหมูมาจากสวนเอาลูก ลูกสตรอเบอรี่บ้านว่ากะว่าจะไปแบ่งปันให้แม่สักหน่อยตอนนั้นยังไม่มีย่านางนะคะน้าหมูยังไม่เอาย่านางมาให้ท่านไปเอาโสมโสมไทยมามาเคี้ยวก่อน ท่านก็ยังไม่ดีขึ้นพอดีน้าหมูขี่รถปั่นจักรยานมาประมาณหกโมงมาหาท่าน ในรถ จักรยานน้าหมูน่ะมันมีน้ำย่านางพอดีท่านบอกว่าท่านไม่สบายตัวเลยท่านอึดอัดมากขนาดเคี้ยวโสมไทยแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นแม่ก็เลยพูดออกมาว่ามีน้ำย่านางไหมหมูก็เลยน้าหมูก็เลยคิดถึงได้เอ้าย่านางอยู่ในรถเราก็มี ก็เลยมาให้ท่านท่านได้ดื่มท่านก็บอกว่าท่านได้ดื่มสักพักหนึ่งท่านเริ่มเริ่มเริ่มสบายท้องขึ้น ก็เลยว่าเออคุณแม่นี่มีบุญจริงๆคิดอะไรเป็นอะไรเนี่ย จะนึกถึงลูกสาวคนโตคือน้าหมูก่อนเพื่อนเลยจะมาได้ดั่งใจ คือมาทันเหตุการณ์เวลาที่แม่มีความทุกข์อ่ะทุกข์ในร่างกายของท่านน่ะคือท่านไม่สบายตัวแล้วนะคะ น้าหมูก็มาพอดีมันมันมันไม่ใช่บังเอิญอ่ะปกติหมูปั่นน้าหมูจะปั่นจักรยานจะไม่มาหาแม่เลย ก็จะปั่นออกไปทางพญาคันธาไปทางเอ่อพญาแถนนึงแต่วันนั้นน้าหมูปั่นมามาหาท่านวันนั้นเป็นว่ามาหาท่าน ครั้งหนึ่งตอนครั้งแรกที่เขานำอาหารมาให้คือเด็กที่บ้าน แล้วก็ท่านดีใจใหญ่เลยท่านว่าโอ้ใจนึกอยากได้อะไรท่านก็ได้ใจท่านว่าอย่างเงี้ยคุณแม่ว่าอย่างเงี้ย คิดถึงคิดถึงหนูทันทีเลยท่านก็ได้เห็นก็ได้ก็ได้ดั่งใจท่านก็เหมือนกับที่ว่าแก๊สมีปัญหาอยู่ในบ้าน ลูกๆท่านไปทำงานหมดมีแต่แม่ท่านคนเดียว แต่วันนั้น แม่หมูก็ได้ไปหาท่านวันนั้นสองครั้งเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ได้ไปหาท่านท่านดีใจมากเหมือนกันว่าโอ้ ยามทุกข์นี่ลูกสาวคนโตนี่เห็นหน้าก่อนเพื่อนเลย ท่านว่าอย่างเงี้ยหมูละประทับใจคำพูดท่านมากเลยน้ำตาหมูซึมเลยยามแม่เดือดร้อนแม่เห็นเห็นเห็นลูกสาวคนโตก่อนเพื่อน น้าหมูว่าท่านเนี่ยเป็นคนมีบุญมากจริงๆทำไมถึงมามีบุญสัมพันธ์กับน้าหมูได้ น้าหมูก็ได้มีบุญสัมพันธ์กับท่านเพราะว่าน้าหมูได้บำเพ็ญบุญกับท่านตลอดเวลาเลย ถึงน้าหมูจะไม่ได้บำเพ็ญอยู่ข้างนอกแต่ก็ได้บำเพ็ญกับ คุณแม่ก็เหมือนบุพการีเนาะ พูดแล้วน้ำตาไหลเพราะว่าคุณแม่คุณแม่คุณพ่อของน้าหมูก็ท่านเสียตั้งแต่ ตั้งตั้งแต่ แต่งงานแรกๆแหละค่ะเสียทั้งสองท่านก็เริ่มมีคุณแม่นี่แหละ <laughs> เห็นก็ ปลื้มตันใจได้แบ่งปัน ได้แบ่งปันให้ท่านแล้วก็ได้เห็นท่านท่านมีความเดือดร้อนท่านก็น้ำตาซึมกับน้ำหมูนะว่าเออ ได้เห็นลูกสาวคนโตของเพื่อน น้ำหมูประทับใจมากค่ะก็ขอแบ่งปันประมาณนี้ค่ะ น้ำตาแห่งความปิติ ประมาณนี้ค่ะเรื่องนี้หน่อยหมดแล้ว
นี่นะคะที่ที่น้องหมูพูดถึงนะคะ
ค่ะ
คุณแม่อารีปทุมวันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่นิดหน่อยเองนะคะ
ไม่รู้ว่าแม่ของใคร
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าแม่ใคร
อ่า ค่ะแม่มีคำถามแม่บอกวันหนึ่งนิดหน่อยแม่มีเรื่องข้องใจที่จะคุยกับนิดหน่อยอยู่นะและแม่มีเรื่องจะขอด้วยแม่บอก เออว่า ว่าเรื่องอะไรแม่บอกว่าทำไมเรียกน้องหมู แล้วน้องหมูเป็นลูกสาวคนโต นิดหน่อยเป็นนิดหน่อยแม่ดูนะนะแม่คำนวณแล้วอายุเนี่ยก็เป็นพี่ของนิดหน่อยนิดหน่อยก็ต้องเรียกว่าพี่สิเพราะว่าน้องน้าแปลว่าน้องของแม่ใช่ไหม นี่ลูกสาวคนโตของแม่นิดหน่อยก็ต้องเรียกว่าพี่อ่าแม่ขอได้ไหมขอให้เรียกว่าพี่นะ อ่านิดหน่อยก็บอกว่าเออใช่นะน้าหมูนี่คำว่าน้าหมูเหมือนกับเป็นชื่อว่าน้าหมูน่ะนะคะอ่าก็ก็บอกแม่ว่าได้นะคะว่าได้เพราะว่าแม่ก็มีความรู้สึกผูกพันกับ พี่หมูเหมือนกันว่าเป็นผู้ที่มาคือคิดอะไรคิดมีปัญหาอะไรก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นนางฟ้ามาช่วยอ่ะ เป็นผู้ที่ได้เกื้อกูลกันมานั่นแหละตอนนี้อย่างอย่างตอนนี้เนี่ยพวกพวกช่วงไม่อยู่นะคะพี่หมูไปไปกรุงเทพก็ ก็มีพืชผักที่พืชผักที่เป็นกระถาง พืชผักที่เป็นกระถางก็มีนะคะนอกจากว่าเป็นอ่าเป็นพืชผักที่จากสวนมาส่งแม่ก็ได้แม่ก็ได้ใช้อาหารเหล่านั้นมาอ่าพืชผักเหล่านั้นมาทำอาหารอยู่แล้ววันก่อนนี่น่ะไปหาแล้วนี่น่ะเอาอ่าคือมี มีต้มผัก เราบอกว่าซุปผักเนอะนะคะมีผักแล้วก็เอามาปั่นต้มแล้วก็มีฟักทองด้วยในนั้นพอ เอาไปกระปุกหนึ่งให้แม่ด้วยแล้วทีนี้พอแม่ได้แม่ได้ทานตรงนั้นแม่ก็บอกว่า กับวันนั้นพาแม่ไปที่สวนด้วยค่ะแม่บอกว่าแม่กลับมาแล้วแม่นอนหลับดีมากอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยมันต้องมีอะไรพิเศษจากความเปลี่ยนแปลงนี้หนึ่งคือได้ไปสวนสองคือได้ทานซุปผักนั้น แล้วทีนี้ก็เลยได้แนะนำแม่ว่าก็เอาก็เอาผักที่อยู่ข้างหน้านะมาทำได้ เพราะว่าแม่ก็มีหลายชนิดอยู่อย่าง watercress นี่ก็กระถางพี่หมูเป็นคนเอากระถางไปให้นะเอาไปทั้งกระถางแล้วก็แม่ก็รดน้ำดูแลตอนนี้มีผักกูดนะยะนางก็มีละ มีผักมีโสมไทย มีดาวดอยนะคะที่ เอาพืชพืชที่อยู่หน้าบ้านนั่นนะสามารถเอามาทำอาหารได้ในแต่ละวันด้วยนะคะมาเสริมเป็นอาหารในช่วงที่แบบเหมือนไม่มีถ้าไม่มีปิ่นโตมาแม่ก็พึ่งสวนหน้าบ้านได้นะคะมีเคลอ่ะอีก ต้นหนึ่งนะคะมีมีหลายต้นแต่ว่ามีพืชที่จะสามารถพึ่งตนเองได้อ่าข้อข้อที่ มีผู้ดูแลอยู่เราก็เลยไม่ได้ห่วงแม่เลยนะคะบางทีนี่หน่อยไม่ได้โทรไป พี่หมูแต่พี่หมูส่งภาพมาให้ทุกวันนะคะ
น้าหมู ค่ะ น้าน้าหมูขอโอกาสค่ะเอ่อ ที่มาของย่านางคือแม่มีปัญหาเรื่องที่ว่าแม่ทานถั่วลิสงเยอะเกินไป ก็บอกไม่ให้ท่านทานเยอะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ท่านไปเอาเอ่อ โสมไทยมาเคี้ยวท่านก็ยังไม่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 ดีขึ้น ที่มาของย่านางน้าหมูก็เลยบอกว่าถ้าเกิดไม่มีน้าหมูส่งน้ำย่านางมาให้แม่จะได้พึ่งตนเองได้น้าหมูก็ได้ไปขุดเอาที่สวนนั่นแหละเอามาสองกระถางนั่นแหละมาวางไว้ให้ท่านแต่ท่านมีปัญหาในยามกลางค่ำกลางคืนท่านจะสามารถเด็ดใบมาเคี้ยวได้อย่างเงี้ย ท่านจะช่วยเหลือตัวเองได้คุณแม่ท่านเก่งนะท่านท่านก็รู้จักนะว่าผักอะไรเป็นผักอะไรเพราะว่าท่านได้ไปเรียนรู้มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
น้าหมูก็ได้ผักอะไรที่ว่ามันสำคัญสำคัญจะเอามาจัดไว้ให้แม่เลยเผื่อแม่เกิด ก็เหมือนที่น้าหมูไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็เป็นห่วงท่านนะเอ๊ะท่านจะมีอาหารมีผักไหมก่อนน้าหมูจะเดินทางน้าหมูก็ต้องขนผักอยู่ที่สวนมาไว้สำรองให้ท่านก่อนให้สำรองให้ท่านให้ท่านได้ทานก็เลยบอกแม่ถ้าไม่มีอาหารทานแม่ก็กินข้าวกับเกลือแล้วก็มีผักหน้าบ้านแม่ก็ไปเด็ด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 มาทานได้นะแม่แม่ก็หัวเราะแม่ก็เลยหัวเราะว่าไม่เห็นวันไหนที่ต้องได้กินข้าวกับเกลือเลยมีอาหารมาได้ทุกวันทีเนี้ย น้าหมูไม่อยู่จริงพี่หมูไม่อยู่จริงๆเนี่ยต้องได้ทานจริงๆแต่ท่านก็ช่วยเหลือตนเองได้ท่านก็มีมะละกอมีมีผักที่ที่เห็นในภาพนั่นนะคะแล้วก็มีผักอยู่ข้างหน้าบ้านท่านก็เอามาลวกบ้างมานึ่งบ้างแล้วก็มา ผัดบ้าง แกงบ้าง ผัดกินกับแจ่วอะไรประมาณนั้นนะ ท่าน ท่านเห็นหมูมาเมื่อวานนี้ท่านดีใจมากเลย ท่านดีใจมากเลยค่ะน้าหมูก็ขอแชร์ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับพี่หมูค่ะ เราได้ทบทวนเรื่องราวอยู่นะคะว่าแม่แม่มีกุศลนะก็เป็นกุศลของแม่นั่นแหละที่มีอ่า มีลูกมาดูแลอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งมาแบบว่ามามาช่วยจนน้องๆก็น้องๆก็ไม่ไม่ต้องได้หาอาหารแล้ววันก่อนที่พี่หมูไม่อยู่น้องซื้ออะไรมาให้แม่ผัดรู้ไหมคะ ซื้อคะน้าค่ะ แล้วคะน้าเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เราได้รับมาว่ามันมีสารเคมีเยอะนะคะ ก็เลยบอกแม่ว่าแม่แม่ไม่ต้องนะหรอกแม่มาเก็บตรงข้างหน้านี้ก็ได้แล้วก็ ถ้าจะทำปั่นเอาถั่วใส่ด้วยมันก็จะเป็นแบบซุปผักปั่นถ้าไม่มีฟักทองก็เอาถั่วใส่ด้วยก็ได้แม่ถามว่าใส่ได้ไหมก็บอกว่าใส่ได้ตรงนี้ก็ได้ผักสีเขียวแล้ว ตรงผักข้างหน้าก็พอพอได้เคลนี่เขาก็เกิดได้เกิดเร็วอยู่หมายถึงว่ามันมีหลายต้นอยู่พอที่จะใช้ได้แล้วก็อย่าง เหมือนกับ ผักไอ้นี่ก็ก็งามดีผัก watercress นะคะก็งามดีงามดีมากเลยนะคะ
ผักกูดและใบอ่อมแซ่บ
พอ ค่ะ พอมาพอมาย้อนดูว่าแม่แม่น่ะเคยเลี้ยงดูมาตั้งแต่เลี้ยงน้องค่ะเลี้ยงน้องแล้วก็ยังมาเลี้ยงลูกหลานที่เป็นลูกของญาติอีก แล้วก็รวมมาเลี้ยงลูกเนี่ย สิบหกคนค่ะ สิบหกคนประวัติของแม่นะคะแม่ตอนที่แม่อายุ ประถมเรียนประถมน่ะจะมาเรียนต่อน่ะนะคะ แม่มีลูกแม่แม่คุณแม่ของคือคุณยายน่ะเป็นครูค่ะคุณตาเป็นครูใหญ่คุณยายเป็นครูน้อยแล้วทีนี้ก็อยู่โรงเรียนที่อ่าที่หมู่บ้านเป็นโรงเรียนประชาบาลน่ะอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำชีอะค่ะแล้วท่านก็อ่า คือคุณยายน่ะมีลูกปีเว้นปีเออหัวปีท้ายปีค่ะแม่เป็นลูกสาวคนที่สองพอ พอแต่ละปีแม่ก็จะมีอ่าคุณคุณยายน่ะก็จะมีลูกมาพอแม่โตมาอ่าระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็เลี้ยงน้องค่ะมีงานก็คือเลี้ยงน้อง ไล่น้องที่ไล่จำนวนที่เลี้ยงน้องมาน่ะในสิบเอ็ดคนน่ะแม่ได้เลี้ยงน้องอยู่อยู่ หกคนนะคะห้าหกคนน่ะที่แม่ต้องต้องได้เลี้ยงแม่ก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือต่อ ก็เลี้ยงน้องพอเรียนพอโตมาเสร็จ น้องโตมาตัวเองโตมาพ่อก็เลยให้เลือกว่าจะเรียนเสริมสวยหรือเย็บผ้าเพราะว่าต้องเรียนวิชาชีพแล้ว ตอนนั้นโตแล้วแม่ก็เลยเลือกเรียนเย็บผ้า พอเรียนเย็บผ้าก็มาทำงานในเมืองยโสธรนะคะ น้องที่อยู่นั้นก็มาเรียนหนังสือด้วย ก็เท่ากับว่าก็เลี้ยงน้องระหว่างที่ทำงานก็เลี้ยงน้องไปด้วยอีก พอแบบ พอมามีลูกก็เลี้ยงลูกสี่คนแล้วก็ยังมาเลี้ยงหลานอีก ห้าหกคนค่ะเลี้ยงหลานที่มาอยู่ด้วยนะคะมาอยู่บ้านด้วยแบบพ่อแม่ก็เขาพ่อแม่เขาก็เพียงแค่เพียงให้ข้าวมากระสอบข้าวมาเพราะท่านพ่อแม่ทำกสิกรรมเงี้ยก็มีข้าวมาแต่ว่าแม่ก็ต้องดูแลเลี้ยงดูตรงนั้นน่ะเป็นเป็นตลอดชีวิตของแม่แล้วพอมา ช่วงคุณยายป่วย คุณยายป่วยพี่ๆที่พี่น้องที่ทำงานราชการกันก็ไม่มีเวลามาดูแลคุณยาย ก็เป็นแม่มาดูแลคุณยายทุกคนถึงจะวางใจตอนนั้นแม่อายุเจ็ดสิบกว่านะคะที่มาดูแลผู้ป่วยเหมือนเหมือนผู้ป่วย ติดเตียงอ่ะแต่แต่ก็พอนั่งรถเข็นแล้วก็เข้าห้องน้ำได้เนี่ยคุณยายอายุเจ็ดเก้าสิบคุณยายเสียชีวิตตอนอายุเก้าสิบหก ซึ่งระหว่างที่แม่อายุเจ็ดสิบกว่าน่ะก็มาดูแลคุณยายอายุเก้าสิบกว่าที่เป็นผู้ป่วยอะค่ะ แล้วก็ แม้ว่าจะมีจ้างคนดูแล อยู่แต่ว่าก็แม่ก็ต้องได้ดูดูใกล้ชิดน่ะคุณยายจึงจะสบายใจแต่ถามแม่ว่าแม่ยินดีไหมแม่รู้สึกยินดีกับการที่ได้มาได้ช่วยได้ดูแลคุณยายแม่ก็บอกว่า แม่ไม่ได้ดูแลแค่ยายนะแม่ยังได้ดูแลน้องแล้วก็ดูแลพี่พี่ชายน้องน้อง เพราะว่าน้องเขาก็จะไปทำงานอย่างสบายใจ เพราะมีแม่ดูแล ดูแลแม่ของเขาให้เนี่ยเขาก็จะสบายใจเขาทำงานอย่างมีความสุขได้แต่ว่าถ้าแค่จ้างคนดูแลเขาก็ยังไม่สบายใจเต็มที่ ตอนนั้นเราก็บอกว่าแม่ก็เป็นแม่ของเราเหมือนกันนะแม่เจ็ดสิบกว่าแล้วแม่ควรจะได้พักไหม ถ้าในฐานะลูกใช่ไหมคะแต่แม่ก็บอกว่าแม่ก็ไปทำหน้าที่ของลูก แม่มีตำแหน่งเป็นลูกแต่แม่ก็ไปทำหน้าที่กับคุณยายก็เป็นหน้าที่ของของของลูกที่ต้องไปทำนี้ค่ะ ก็ เป็นเป็นผู้ที่ได้บำเพ็ญมาตลอดชีวิตนั่นแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่ สิ่งที่แม่ได้รับก็เป็นสิ่งที่แม่เคยทำมาจริงๆค่ะตลอดชีวิตที่เราเห็นแม่ก็ได้เกื้อกูลผู้อื่นมาตอนนี้น่ะลูก ลูกอยู่ห่างแต่ว่าลูกอยู่ใกล้ก็มีนะคะลูกอยู่ใกล้แต่ถ้าไปซื้ออาหารมาก็อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาคิดว่าดีของเขาค่ะ แต่ว่าเราก็มองว่ายังไม่ใช่อาหารที่ที่ดีที่สุดหรอกอย่างนี้ตอนนี้แม่ก็เลยมีอาหารที่ดีที่สุดจากลูกสาวคนโต ที่ ตอนนี้มาดูแลอย่าง อย่าง ดูแลกันอย่างเต็มที่นะคะรู้เรารู้สึกว่าเต็มที่มากเลยพี่หมูให้ให้การที่ได้เกื้อกูลคุณแม่มาอย่างเต็มที่เลยนะคะคุณแม่ก็ระลึกในในบุญคุณนั้นแล้วก็คุยกัน
อบอุ่นด้วยค่ะ
ท่านท่านเข้าใจแล้วก็ให้คำท่านมีคำว่าเกรงใจไงก็เลยได้ให้ได้รื้อฟื้นถึงเรื่องของสิ่งที่ท่านเคยทำมาว่าท่านได้รับอ่ะจากท่านเคยทำมานั่นแหละตอนนี้ท่านก็แบบรับด้วยความสบายใจแล้วท่านก็รู้ว่าท่านก็ต้องพึ่งตนไปด้วยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้แม่รับประทานอาหารไม่มีเนื้อสัตว์ได้ต่อเนื่องค่ะก็คือการที่มีลูกสาวคนโตมีอาหาร อาหารไปให้แล้วก็ จากนั้นท่านก็ล้างเรื่องของความอยากอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ได้นะคะคือท่านมาเล่าให้ฟังวันหนึ่งว่าท่านท่านรู้สึกภูมิใจนะว่าท่านทำได้จริงๆนะเพราะว่า น้องมาทอดปลาท่านยังรู้สึกเฉยๆเมื่อก่อนท่านก็จะ น่าจะมีความรู้สึกที่มันคือความรู้สึกอยากมันน่าจะมีอ่ะแต่ว่าท่านไม่รู้สึกว่ามันมีแล้วท่านก็บอกว่านี่แม่ภูมิใจกับตัวเองว่าแม่เลิกทานเนื้อสัตว์ได้ด้วยใจที่เป็นสุขได้นะคะค่ะ ก็แบ่งปันชีวิตหนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างของการที่ ที่นิดหน่อยก็ได้เห็นมาตลอดแหละว่าว่าแม่แม่เป็นอย่างไรแล้วก็เป็นผู้ที่ได้ได้บำเพ็ญได้บำเพ็ญช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่เอาอะไรจากใครนะคะสภาวะนั้นที่เราได้เห็น ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับพี่หมูค่ะ
สาธุค่ะ
ยังเคยบอกบอกเลยนะว่าเดี๋ยวให้แม่ส่งการบ้านกสิกรรมแล้วล่ะต่อไปนี้ดูจะดูแลสวนได้มีประสิทธิภาพอยู่เพราะว่าเอามาพึ่งตนเองได้อะค่ะค่ะ
เดี๋ยวถ้าถ้าน้ำหมูมีโอกาสช่วงไหนก็จะเอาแม่เข้าซูมด้วยเหมือนกัน <laughs> มาส่งการบ้านเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนาค่ะน้าหมู
ค่ะเชิญออนค่ะ
ออนขอโอกาสค่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะออนฟังแล้วก็รู้สึกอบอุ่นตามไปด้วย
ค่ะ
มันเป็นชีวิตที่คนบ้านเราสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้นะคะคือมันเป็นชีวิตที่เกื้อกูลกันแบบไม่ได้คิดจะเอาอะไรจากกันนะคะแต่ว่าให้กันด้วยความรักความเต็มใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการแบ่งปัน ที่ ที่แบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะออนนึกถึงตอนที่ออนยังเด็กๆนะคะมีมีมีคนแก่คู่หนึ่งซึ่งลูกท่านไม่ได้อยู่ด้วยนะคะออนจะเป็นหน้าที่ก็คือคือสมัยก่อนมันไม่มีน้ำประปาแบบนี้นะคะไม่มีออนไปตักน้ำให้ท่านนะคะออนก็จะไปตักน้ำให้ท่านเอ่อเหมือนกับตักน้ำใส่ตุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนแก่ในหมู่บ้านนะเนาะออนก็ไปตักน้ำเพราะตอนเด็กๆเราก็จะมีหน้าที่ตักน้ำกับ กับนึ่งข้าวน้องก็จะไปเลี้ยงควายอะไรเงี้ยค่ะแบ่งงานกัน <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะออนก็เลยเออนึกถึงว่าสมัยก่อนเราไม่ค่อยได้ใช้ตังค์เนาะแต่เราเกื้อกูลกันในหมู่บ้านนะคะมันมันเป็นสิ่งที่มันขาดหายไปในสังคมเราทุกวันนี้นะคะ ถ้าเรามาเริ่มต้นการทำอีกเนี่ยออนก็ว่ามีในของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยแหละที่เป็นเป็นระบบที่ที่ครูบาอาจารย์พาเราทำเนี่ยค่ะมันเป็นกำลังเห็นภาพนั้นมันขึ้นมานะคะ อนุโมทนาค่ะน้องหมูเป็นการบ้านที่อบอุ่น
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ อ่าเดี๋ยวน้าหมูขอเสริมอีกนิดนึงน้าหมูไปบ้าน ไปบ้านแม่น่ะทุกวันทุกวันน่ะชาวบ้านแถวนั้นเขาก็สงสัยนะว่าเจ้าของร้านทองทำไมเข้ามาร้านตรงซอยนี้บ่อยจัง <laughs> มาทวงหนี้หรือเปล่า คนข้างนอกนี่เขาจะคิดว่า เราเราขายทองเนี้ยไปไปบ้านคนไหนเนี่ย ชาวบ้านจะชอบสงสัยว่าเป็นอะไรกับเจ้าของร้านทอง กับแบบกับเจ้าของร้านทองก็จะสงสัยว่าไปเอาทองของเขามาหรืออะไรประมาณนั้นน่ะคนทางโลกเขาจะคิดไปทางทางนั้น นั่นนะคะส่วนมากที่น้าหมูได้ฟังน้าหมูเข้าซอยบ้านอันนิดหน่อยนี่เข้าประจำเข้าบ่อยมาก จนเขาเพิ่งรู้ว่าโดยซอยเพิ่งรู้ว่าเออร้านทองมาหาแม่ มาส่งผักให้แม่ <laughs> เข้าตลอดเข้าประจำในซอยนั้นจนเขารู้จักหมด แถวนั้นน่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะท่านก็คงเป็นแม่ลูกกันมาหลายชาติแล้วค่ะ ชาตินี้มาปรากฏตัวรอบท้ายนี้นะคะ
เข้าซอย ค่ะ เข้าซอยประจำ
มากด ค่ะ มาปรากฏตัวตอนที่จะได้ดูแลกันนะคะค่ะอนุโมทนากับพี่หมูค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
จากพี่หมูมาน้องหมูนะคะทีนี้น้องหมูกุลธิดาก็ขึ้นต้นด้วยพิมพ์เหมือนกันนะคะพี่หมูชื่อพิมพ์พศินานี่พิมพ์เพียรพุทธนะคะเชิญค่ะ